สกนิว99 เว็บไซต์รับชมบอลสดฟรี สวัสดีครับ 10 เรื่องที่พวกนายอาจจะไม่รู้ของมอยเซส ไคเซโด เพชรเม็ดใหม่ของเชลซี โดยตอนนี้ได้เข้าสวมเสื้อสีน้ำเงินยิ้มแฉ่งเป็นแข้งใหม่รายล่าสุดของมาริซิโอ โปเชตติโนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับมอยเซส ไคเซโด มิดฟิลด์ดาวรุ่งวัยยังไม่เต็ม 22 ปีดี ที่ตอนนี้กลายเป็นแข้ง100 ล้านปอนด์อีกคนแล้วของฟุตบอลอังกฤษ แต่เส้นทางที่กว่าจะได้มาเป็นแข้งใหม่เชลซีมันก็ไม่ง่าย การได้ย้ายสู่เชลซีด้วยสัญญายาวเหยียด 8 ปี และการฟันค่าจ้างกับต้นสังกัดใหม่ประมาณ 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ มันเป็นของขวัญวันเกิดล่วงหน้าสุดวิเศษของไคเซโดสำหรับเชลซีแล้วถ้าพวกเขาจ่าย 3.25 แสนปอนด์ให้ราฮิมสเตอร์ลิงกับส่วนเกินอย่างโรเมลู ลูกากูได้ 100,000 ปอนด์นั่นก็ถือว่าจิบจิบแต่สำหรับไคเซโดแล้วมันคือก้าวกระโดดที่ยิ่งใหญ่ มอยเซส ไคเซโดเป็นลูกชายคนสุดท้องของครอบครัวในเมืองซันโตโดมิงโกที่ประกอบด้วยลูกๆมากถึง 10 คน ซึ่งเขาและพี่ๆโตมาด้วยการดูฟุตบอลยุค 2000 พร้อมกับเตะบอลบนพื้นถนนทางเดิน ที่ใช้ก้อนหินมาตั้งเป็นเสาประตูตามประสาเด็กเอกวาดอร์ทั่วไป แต่แววดีของไคเซโดก็พาให้เขาไปพบกับอีวานเกราโค้ชฟุตบอลท้องถิ่นที่เตะตากับลักษณะท่าทางของเจ้าหนูมอยเซสเข้าอย่างจัง อีวานเกล่ามั่นใจมากตั้งแต่ตอนนั้นว่าไคเซโดมีดีพอจะก้าวไปเป็นนักเตะอาชีพชั้นนำได้ในอนาคต จึงให้การสนับสนุนทั้งตัวไคเซโดและครอบครัวเป็นอย่างดี ควักเงินส่วนตัวดูแลทั้งเรื่องอาหารการกิน ค่าเดินทางหาเหวสารพัด เช่นเดียวกับซื้อรองเท้าสตั๊ดให้กับไคเซโดเพื่อให้ได้เข้าร่วมทีมท้องถิ่นที่เขาดูแลอยู่อย่างเป็นจริงเป็นจัง ในช่วงแรกเริ่มเข้าสู่สโมสรท้องถิ่น ไคเซโดเล่นในตำแหน่งกองหน้า และเล่นดีจนติดทีมเป็นตัวแทนระดับเขต ไปเตะกับอีกสโมสรอยู่เป็นประจำ เพียงแต่เมื่อเวลาผ่านไปเขาก็ค่อยๆ ปรับสู่ตำแหน่งที่เฉิดฉาย และร่ายศักยภาพออกมาได้ดีที่สุดอย่างมิดฟิลด์ตัวกลาง แม้ว่าการทดสอบฝีเท้ากับทีมอาชีพ 2-3 รายแรกจะล้มเหลว แต่เมื่อมาถึงปี 2016 ที่ไคเซโดอายุราว 15 ขวบ หนึ่งในพี่ชายของเขาก็พาไปทดสอบฝีเท้ากับอินดิเพนเดนเต้เดวัลเล่ ไคเซโดสอบผ่านได้เข้าสู่ระบบฟุตบอลอาชีพอย่างจริงจังเป็นที่แรก จากอะคาเดมี่สู่ทีมชุดใหญ่ของอินดิเพนเดนเต้เดวัลเล่ ที่ไคเซโดถูกส่งลงประเดิมสนามเซเรียอาเอกวาดอร์ในซีซั่นปี 2019 ด้วยวัยเพียง 17 ขวบ ในซีซั่นถัดมาไคเซโดก็กลายเป็นสมาชิกขาประจำทีมชุดใหญ่ไปเป็นที่เรียบร้อย ที่นอกจากความโดดเด่นของการเล่นมิดฟิลด์ตัวกลาง ลักษณะ box to box แล้ว ยังมีบางครั้งที่เขาถูกถอยไปเล่นเซนเตอร์แบ็ก แต่ในขณะเดียวกันก็ยังไม่ลืมสัญชาตญาณเพชฌฆาต โดยมีผลงานยิงไป 6 ประตูจากการลงสนาม 28 นัด ความโดดเด่นของเจ้าหนูไคเซโด ทั้งในการเล่นโคปาลิเบอร์ตาดอเรส ร่วมกับต้นสังกัด และระหว่างเข้ารับใช้ทีมชาติเอกวาดอร์ ที่เขาเริ่มติดธงตั้งแต่ปี 2020 เป็นต้นมาทำให้ชื่อของเขาอยู่ในสมุดบันทึกของหลายๆแมวมองจากสโมสรทั่วยุโรป ในวัยเพียง 19 ปีกับการต้องจากบ้านเกิดข้ามน้ำข้ามทะเลกระเสือกกระสนดิ้นรนมาสู่เมืองผู้ดีอังกฤษ ไคเซโดตกลงรับโอกาสการย้ายสู่ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนอย่างไม่ลังเล ในช่วงตลาดหน้าหนาวต้นปี 2021 ต่อมาฟอร์มของเขาก็ไปติดตาแกรมพอตเตอร์เข้าอย่างจัง ไบรตันไม่ลังเลที่จะควัก 4 ล้านปอนด์ให้กับอินดีเพเดนเต้เดวเล่สำหรับเพชรเม็ดงามที่ชื่อว่าไคเซโด เป็นธรรมดาของนักเตะใหม่จากต่างแดน ที่จะต้องใช้เวลาปรับตัวปรับใจกับฟุตบอลอังกฤษสักพัก ไคเซโดไม่ได้ถูกส่งลงเล่นในทีมของพอตเตอร์เลยแม้แต่นัดเดียว แต่ซัมเมอร์ปี 2021 เขาถูกยืมตัว และไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่เบลเยียมกับทีมเบียร์ช็อตด้วยสัญญา 1 ปี ถือเป็นโชคของไคเซโดที่ในระหว่างซีซั่นนั้นตัวเลือกแดนกลางของพอตเตอร์ล้มเจ็บไปพร้อมๆกัน สัญญายืมตัวไคเซโดถูกฉีกกลางอากาศทันที เขาได้กลับสู่ไบรตันก่อนกำหนด ตอนกลางเดือนมกราคมปี 2012 หลังจากลงเล่นที่เบลเยียมไปได้ 14 นัด โดยทำไป 2 ประตู หลังถูกดึงตัวกลับมาจากสัญญายืมตัว ไคเซโดก็ได้โอกาสติดทีมชุดใหญ่ของพอตเตอร์ และมีผลงาน 1 ประตูในการลงสนาม 10 นัด เมื่อฤดูกาลปี 2022 ถึง 2023 เริ่มต้นขึ้น ไคเซโดได้กลายเป็นหนึ่งในขุนพลทีมไบรตันชุดใหญ่เต็มตัว ทั้งในตอนที่พอตเตอร์ยังอยู่ จนถึงช่วงส่งไม้ต่อให้กับโรเบโต เดเซบี้เข้ามาสานงาน ไคเซโดบรรเลงเพลงแข้งร่ายฟอร์มแบบมิดฟิลด์ชั้นยอดครบเครื่อง เป็นทั้งพึ่งงานและทุกสิ่งทุกอย่างในแดนกลางของไบรตัน กลายเป็นดาวเด่นในทีมร่วมกับอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ อีแวน เฟอร์กูสัน และคาโอรุ มิโตมะ โดยการันตีความยอดเยี่ยมของเขาด้วยรางวัลนักเตะแห่งปีไบรตัน ทั้งรางวัล Player of the Season และ Player Player of the Season ประจำซีซั่นที่แล้ว ก่อนไคเซโดจะเปิดตัวเป็นนักเตะใหม่ของเชลซี เมื่อ 14 สิงหาคม เขาต้องเจอกับช่วงปรีซีซั่นที่น่ากระอักกระอ่วนใจไม่น้อย เมื่อมีทั้งเชลซี ลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลให้ความสนใจจะดึงตัวเขาไปเสริมแดนกลาง แต่ไบรตันก็ไม่ยินดีจะปล่อยออกง่ายๆ 50-60 ล้านปอนด์เหรอ อย่าได้หวัง เลิกคิดไปได้เลย แม้พวกเขาจะได้ตัวไคเซโดมาในราคาแค่ 4 ล้านปอนด์เท่านั้น เนื่องจากนักเตะมีผลงานดี มีความต้องการซื้อจากหลายสโมสร และไคเซโดก็เพิ่งต่อสัญญากับไบรตันไปถึงปี 2027 นู่นเลย ลิเวอร์พูลเข้าใกล้ความจริงในการคว้าตัวไคเซโดมากที่สุดในช่วงเวลานั้น เพราะหลังจากที่ไบรตันปัดตกข้อเสนอจากเชลซีที่ 80 ล้านปอนด์ไปแล้ว พวกเขาก็เปิดไฟเขียวให้กับลิเวอร์พูลที่มาด้วยราคาสถิติสโมสร ตองหนึ่งหรือ 111 ล้านปอนด์แต่เพียงชั่วไม่กี่ชั่วโมงถัดมาเจอร์เกนคล็อปและชาวคณะหงส์แดงก็รู้สึกเหมือนโดนตบหน้าชา เมื่อมีรายงานว่าไคเซโดจะไม่ย้ายไปลิเวอร์พูลแน่นอน เมื่อเขาเทหัวใจให้เชลซีไปหมดแล้ว โดยมีการเผยว่าเขาได้ตกปากรับคำจะไปเล่นให้ทีมตราสิงห์ตั้งแต่ตอนต้นซัมเมอร์แล้ว โดยทราบในภายหลังว่าทั้งโคลดมาเกเลเล่และเอ็นโกโรกองเต้ต่างก็เป็นไอดอลที่ไคเซโดชื่นชม และพยายามศึกษาวิธีการเล่นผ่านทางวิดีโอมาโดยตลอด รวมถึงเขาเองก็เป็นกองเชียร์เชลซีมาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้ว สำหรับค่าตัวที่เชลซียอมทุ่มทุนในครั้งนี้เบื้องต้นอยู่ที่ 100 ล้านปอนด์บวกกับออปชั่นเสริมตามผลงานในอนาคตอีก 15 ล้านปอนด์ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นสถิติค่าตัวสูงที่สุดตลอดกาลของชนชาติเอกวาดอร์ อย่างไรก็ตามถ้านับรวมในแคมป์เชลซีก็ยังถือว่าเป็นรองเอนโซ เฟร์นันเดสที่เป็นเจ้าสถิติค่าตัวแพงสุดอยู่ที่ 106.8 ล้านปอนด์ในการย้ายมาจากเบนฟิก้ามาเมื่อต้นปี ส่วนไคเซโดจะถือว่ามีค่าตัวณตอนนี้ที่ 100 ล้านปอนด์จนกว่าที่add-on ต่างๆ จะมีผลบังคับใช้ในอนาคต ที่ทำให้ค่าตัวขยับขึ้นไปเต็มจำนวน 115 ล้านปอนด์นั่นเอง กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากเรา และท่านสามารถรับชมบอลสดฟรีฤดูกาล 2023 ได้ที่ www.soccernews99.com